ทำนายฝัน ช่องต้องมนต์ ฝันเห็นกระบอกไม้ไผ่ ฝันเห็นกระบอก สำหรับท่านที่ฝันเห็นกระบอกไม้ไผ่ หรือฝันเห็นกระบอก หมายความว่าใครที่คิดจะซื้อของ หรือขยับขยายธุรกิจ ก็ให้รีบทำ เพราะโอกาสกำลังดี สิ่งที่ท่านหวังคาดหวังไว้จะได้สมดังความคิด เหมือนเนรมิตได้ดังตาเห็น แต่ก็ควรระวังหนา ระวังจะถูกเอาเปรียบจากคนที่คุณไม่คิดว่าเขาจะทำได้ จากคนใกล้ตัว ญาติสนิท มิตรสหาย ในด้านดวงของความรักท่านนั้น มีคนมีอายุมากมาชอบ หรือเข้ามาพูดคุยกับคุณหนา ดูท่าแล้วไม่น้อยเลยทีเดียว แต่ท่านก็จะมีใครในใจแล้วด้วย ระวังจะเกิดอาการรักสั่นคลอน เพราะไม่รู้ว่าควรจะเลือกใครดี ค่อยๆคิด ค่อยๆแก้ปัญหาว่าท่านควรจะเลือกใคร ปัญหาทางความรักส่วนใหญ่มักจะมาจากอารมณ์ของท่านเอง ถ้าควบคุมอารมณ์ได้ดีก็ราบรื่นเป็นปกติ ในดวงการงาน การเงิน การเงินเข้ามือขวาออกมือซ้าย เก็บเงินไม่ได้ เริ่มเป็นหนี้สิน อาจจะกระทบต่อชีวิตประจำวันหนา ให้ระวังให้ดี แต่มีดวงจะต้องขึ้นโรงขึ้นศาล เสียเงินเสียทองไปกับเรื่องคดีความ คุณมีเกณฑ์ดีในด้านรายรับ หาเงินจ่ายคล่อง แต่รายจ่ายนั้นก็ไม่น้อยทีเดียว และหากท่านเชื่อในด้านเสี่ยงโชค ในด้านของโชคลาง เลขเด่นก็คือเลข2 เลขเด็ดเพื่อการเสี่ยงโชคก็คือ 35 55 61 98 208 และ 190 หนา ขอให้ทุกท่านจงมีโชคและลาภลอย สาธุ